สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดนนท์นะครับ แถวๆกับวัดชะลอนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับ ที่จะไปหาของกินของอร่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไหนๆก็ผ่านวัดชะลอนะครับเพื่อนๆก็แวะเข้าไปดูกันหน่อยนะครับเพื่อนๆดูครับ วัดชะลอนะครับก็เป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่มีโบสถ์เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อายุ 300 กว่าปีนะครับเพื่อนๆบ้านเรือนนะครับ ก็ยังมีเก่าๆนะครับ ไว้ให้ดูให้ศึกษา นี่ครับเพื่อนๆ ร้านค้าบริเวณหน้าวัดนะครับ ก็มีการพัฒนาเป็นตึกแถวกันหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับด้านในวัดนะครับนี่ครับก็จะเห็น โบสถ์ทรงเรือสุพรรณหงส์นะครับ เพื่อนๆดูครับ ความวิจิตรงดงาม ความสวยงาม เห็นแต่ไกลเลยนะครับ ขับผ่านเนี่ยมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ หัวเรือสุพรรณหงส์ สวยงามมากๆนะครับ เพื่อนๆและด้านหลังวัดนะครับ ก็จะเป็นคลองบางกอกน้อยนะครับ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เตรียมขนมปังนะครับ มาให้อาหารปลา นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นคลองบางกอกน้อย กว้างๆนะครับ และฝั่งตรงข้ามเป็นเรือนไทยเก่าแก่สวยงามมากๆครับเพื่อนๆปลาด้านหลังวัดนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ทั้งตะเพียนทองนะครับ หางแดง หลักๆนะครับ ก็จะเป็นปลาสวายกับปลาดุกนะครับ ค่อนข้างจะเยอะหนาแน่นเลยครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศเก่าๆสวยงามมากๆครับเพื่อนๆและดูบ้านเรือนไทยยังมีให้เห็นกันหลายหลังนะครับ
คลองบางกอกน้อยนะครับ นี่บ้านเรือนไทยเก่าๆสวยๆมาก
ส่วนบ้านหลังเนี้ย
ตรงนี้น่าจะมีอายุเป็น 100 ปีนะครับเพื่อนๆสวยมากๆ
เป็นหลังที่ สวย กว้างขวางและเรือนใหญ่ๆแบบนี้ครับเพื่อนๆก็ได้ข่าวว่าซื้อขายกันนี่หลักร้อยล้านนะครับเพื่อนๆดูครับบรรยากาศเก่าๆสวยงามมากๆครับเพื่อนๆแล้วก็ทางวัดได้ทำเป็นเขื่อน
ตอนนี้ก็เป็นช่วงน้ำลดนะครับน้ำลงเยอะเลย มี ศาลเจ้านะครับ
เดินสะดวกสบายนะครับ ก็ได้มีครับนี่ครับต้นโพ เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ และด้านท้ายวัดนะครับ ก็จะมีศาลเจ้านะครับเพื่อนๆศาลเจ้านะครับศาลนี้นะครับได้ ข่าวว่าศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมาขอนะครับ แนะนำให้บนด้วยโอเลี้ยงนะครับ แถวๆนี้เห็นเขาบอกว่าท่านชอบท่านโปรดโอเลี้ยงนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตะลุยกินของกินอร่อยแถวนี้กันดีกว่าครับเพื่อนๆผมขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอวงเวียนเนี่ยครับวงเวียนเล็กๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆ เขาเรียกวงเวียนบางกรวยนะครับ ตรงผ่านวงเวียนมานะครับ ก็จะเจอกับ นี่ครับ ใกล้ๆกับ ธนาคารออมสินนะครับนี่ครับ ขวามือ ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับบริเวณนี้เลยครับมีร้านเด็ดร้านอร่อย บะหมี่เกี๊ยวโบราณดั้งเดิมขนาดแท้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยร้านนี้นะครับเขาเพิ่งย้ายมาเปิดตรงนี้ก็ได้น่าจะประมาณ 30-40 ปีนะครับแต่เขาทำอาชีพบะหมี่เกี๊ยวนะครับขายมายาวนานน่าจะเกิน70ปีนะครับเพื่อนๆส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ของแท้บะหมี่ให้เยอะ เครื่องแน่นๆนะครับเพื่อนๆราคาธรรมดา50พิเศษ60บาทไม่ต้องลุ้นนะครับว่าจะได้เยอะหรือได้น้อยนะครับเพื่อนๆร้านนี้คือมาตรฐานเลยครับเพื่อนๆทำเป็นมาตรฐานทุกจานเท่ากันหมดนะครับ ทีเด็ดนะครับของร้านนี้นะครับก็จะคือตัวนี้แหละครับเพื่อนๆน้ำซอสหมูย่างนะครับกับน้ำมันเจียวกระเทียมเนี่ยแหละครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับน้ำมันกระเทียมนะครับเขาใช้กากหมูนะครับไปเจียวจนได้น้ำมันหมูมาแล้วเอามาเจียวกับกระเทียม เพื่อจะได้ความหอม อย่างเต็มรสชาตินะครับเพื่อนๆและนี่ครับ หมูกรอบร้านนี้นะครับทีเด็ดของหมูกรอบนะครับคือใช้หมูกรอบย่างถ่าน ไฟอ่อนจนหนังกรอบนอกนะครับและเนื้อเด้งๆแน่นๆฉ่ำๆนะครับทั้งหมูกรอบหมูแดงและกุนเชียงนะครับร้านนี้ยังใช้แบบโบราณดั้งเดิมนะครับคือใช้การย่างด้วยเตาถ่าน อย่างเด็ดครับเพื่อนๆก็สำหรับร้านนี้นะครับทางร้านก็จะตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4นะครับลุกมาเตรียม เครื่องต่างๆนะครับเพื่อขายในแต่ละวันเตรียมกันสดๆใหม่ๆเพื่อจะขายในแต่ละวันนะครับ ตัวเครื่องนะครับมีทั้งหมูกรอบหมูแดงกุนเชียงหรือจะเป็นเมนูต้มยำก็จะมีพวกลูกชิ้น แล้วก็ฮือกล้วยนะครับเพื่อนๆแล้วจะมีหมูสับ ลูกค้าของทางร้านนะครับก็จะแวะเวียนเข้ามาตลอดไม่ขาดสายเลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับเปิดขายตั้งแต่ 9 โมงเช้าของทุกๆวันนะครับถ้ามีวันหยุดมาแล้วร้านปิดนะครับก็คือ เถ้าแก่เขาไปหาหมอนะครับเพื่อนๆก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆแล้วก็ แกขายทุกวันจริงๆนะครับที่หยุดคือไปหาหมอแค่นั้นเอง ที่ผมเคยถามนะครับเขาไม่มีวันหยุดตายตัวนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูตัวหมูแดงนะครับก็จะเป็นหมูแดงสูตรโบราณใช้การย่างนะครับ แล้วดูสับมาให้นะครับชิ้นหนาๆคำโตๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆคือสำหรับร้านนี้นะครับธรรมดา50บาทนะครับเขาจะใส่แต่ตัวหมูแดงนะครับ ส่วนตัวเมนู60บาทนะครับก็จะใส่มาให้ครบเครื่องเลยครับทั้งหมูกรอบหมูแดงนะครับเพื่อนๆสำหรับชามนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับก็คือรวมมิตร ใส่ทุกอย่างนะครับที่มีในตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น ไข่กุนเชียง ราคา 70 บาทนะครับ กับบะหมี่ประมาณ 3 ก้อนนะครับ แล้วก็ มีเกี๊ยว หมูแดง หมูกรอบ ไข่ 1 ฟอง คุ้มค่า คุ้มราคามากๆ ในราคาแค่ 70 บาท ร้านนี้นะครับ ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือตัวกากหมูกระเทียมเจียวนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปทันนะครับ สามารถบอกว่าเพิ่มกากหมูให้ผมด้วยนะครับ คือกากหมูเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ประมาณบ่ายๆก็จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ไปก่อนเที่ยงนะครับ ช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงคนจะแน่นอยู่นะครับ นี่ครับ ร้านนี้ก็เป็นขวัญใจมหาชนนะครับ ทั้งวินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ คนขับตุ๊กๆ สมัยก่อนเนี่ยแบบแน่นมากๆครับ คือเนี่ยครับเพื่อนๆดูแต่ละชาม ให้มาอย่างเยอะ อันนี้คือ
ชามโคตรใหญ่โคตรเยอะดูครับ
50 บาทเองนะครับเป็นเส้นเล็ก
นี่
เส้นเล็กหมูแดงแล้วดูชามนะครับ เป็นชามใหญ่อะครับเพื่อนๆไซส์จัมโบ้แล้วดูใส่มาเต็มชามแบบนี้
นี่ ดูเส้นให้
ทั้งเส้นเล็กเส้นบะหมี่หรือว่าจะเป็นเกี๊ยวเนี่ย คือร้านนี้เขาให้มาแบบฉ่ำๆเว่อร์ๆเลยครับเพื่อนๆ สำหรับชาม2นะครับ ก็ยังมีกากหมูเหลืออยู่ ก็ไม่รอช้าครับเพื่อนๆ ก็ยัง ขอกากหมูเน้นๆเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ และกากหมูร้านนี้คือกากหมูเจียวแท้ๆเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยกากหมูเนี่ยเขาเจียวเพื่อจะเอามาทำน้ำมันนะครับ น้ำมันเพื่อจะคลุกกับเส้นนะครับเพื่อนๆ กากหมูกระเทียมเจียวต้องใช้น้ำมันหมูเลยนะครับเพื่อนๆ มันจะหอม หอมกว่าตัวน้ำมันพืชนะครับ นี่ครับ แล้วให้มาฉ่ำๆแบบนี้สะใจมากๆ ตอนผมมานี่ช่วงประมาณส่วนใหญ่นะครับ ผมจะมาร้านเนี้ยมาช่วงเช้า เครื่องยังแน่น เครื่องยังครบอยู่ครับเพื่อนๆ ถ้าไปช่วงบ่ายบางทีหมูกรอบหมด กากหมูเนี่ยตัวทีเด็ดเนี่ยหมดแน่นอนครับเพื่อนๆ นี่ครับ เส้นเล็กเหนียวนุ่มและให้มาเยอะมากๆ ผมมาทานนะครับ วันละชามนะครับ กว่าจะได้คลิปนี้คือแบบต่อไม่ไหวจริงๆนะครับ 1 ชามนี่คืออิ่มมากๆครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เพิ่มหมูกรอบนะครับ มาอีก 10 บาทเท่านั้นเอง ได้หมูกรอบฉ่ำๆมาแบบนี้ ร้านนี้นะครับ signature เลยนะครับ คือตัวหมูกรอบเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานหมูกรอบนะครับ ร้านนี้เขาจะหนังกรอบบางๆนะครับ ไม่กรอบเหนียว ไม่กรอบแบบ กระด้างนะครับ มันจะกรอบฟูๆ เพราะว่าร้านนี้เขาใช้การย่างครับเพื่อนๆ ย่างไฟอ่อนๆจนหนังมันกรอบพองนะครับ ส่วนตัวเนื้อกับ ตัวมันเนี่ย ยังฉ่ำๆอยู่เลยครับเพื่อนๆ คือที่เคยถามนะครับ เขาเป็น สูตรของแบบอะไรอะ ตระกูลเขานะครับ เป็นสูตรหมูกรอบแบบ เมืองตรังครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ หมูย่างเมืองตรังสูตรเด็ด ตัวเครื่องต่างๆที่ทาอยู่ตรง เนื้อหมูนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ย เพื่อ มันจะได้ไม่แข็งกระด้างนะครับ ทาเพื่อให้มันยังฉ่ำๆนะครับเพื่อนๆ อร่อยมาก เนี่ยครับ แล้วดูกากหมูให้มาแบบ อิ่มแน่นๆจุกๆแบบหายยากเลยครับเพื่อนๆในกากหมูเนี่ย และแบบนี้ก็แปลกนะครับไอ้พวกที่กินแล้วไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยมันอร่อยซะด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วดูเนี่ยครับ โอ้โห ตัวหมูย่าง อร่อยมากหมูย่างคือแบบตัวเนื้อเขานะมันยังเด้งๆอะครับเพื่อนๆทั้งเนื้อทั้งมันเนี่ยเด้งหวานเจี๊ยบ เคี้ยวแล้วมันความอร่อยมันระเบิดในช่องปากเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ทานทั้งทีมันต้องให้ได้แบบนี้ครับ ส่วนตัวหมูแดงนะครับถ้าคนชอบแบบหมูแดงแห้งๆนะครับเพื่อนๆร้านนี้คือแบบ งานนั้นเลยนะ ส่วน ถ้าเพื่อนๆชอบมันๆนะครับก็แนะนำให้สั่งเป็นตัวหมูกรอบนะครับ คือร้านนี้ทั้งหมูแดงและหมูเนื้อแดงนะครับหรือว่าเป็นหมูสามชั้นเนี่ยคือเขาใช้สูตรการย่างเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ต่างกันที่เป็นเนื้อแดงกับสามชั้นแค่นั้นเอง เวลาสั่งนะครับก็ถ้าสั่งเป็นพิเศษ60บาทนะครับก็จะได้ทั้งหมูกรอบหมูแดงมาแบบชามนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับชามนี้นะครับก็สั่งมาเป็นเส้นบะหมี่นะครับ หมูกรอบหมูแดง60บาท นี่ครับแล้วดูให้เส้นฉ่ำๆแบบนี้ ทั้งหมูกรอบทั้งหมูแดงให้แบบจุกๆมากๆครับนี่ครับเพื่อนๆอันเนี้ยร้านเนี้ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นเหมือนแบบร้านสไตล์จีนๆที่ว่าลวกเส้นให้เยอะๆแบบ
โคตรหอมนะครับเพื่อนๆสาวเส้นขึ้นมานี่หอมมากๆ
ในเมนูต่างๆเลยนะครับเนี่ยร้านนี้แหละครับเพื่อนๆสไตล์นั้นเลยดูให้เส้นครับเพื่อนๆนี่ครับ น้ำซุปนะครับเขาจะออกเป็นจีนจ๋าๆเลยนะครับมีความละมุนเชงๆและรสชาติแบบจีนๆเลย ก็เนื่องจากไอ้ตัวเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆของหมูแดง ทั้งหมูเนื้อแดงและหมูสามชั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเป็นสไตล์นั้นสไตล์แบบ
ดูครับฟูเต็มชาม
หมูย่างเมืองตรังอะครับเพื่อนๆหอมสมุนไพร
โคตรเยอะ
แต่ไม่เยอะจนเกินไปนะกำลังสวยกำลังดีเลยนะครับ
โคตรยาวดูดิ
ถ้าทางหมู
อย่างดีอะเพื่อนๆดู
สามชั้นเนี่ยสมุนไพรมันจะเข้มข้นเลยครับเพื่อนๆแต่ถ้าตัวหมูเนื้อแดงเนี่ยสมุนไพรมันจะบางๆหน่อย
ยาวๆกัน
และอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบเลยนะครับกับร้านบะหมี่เกี๊ยวโบราณบางกรวยเนี่ย คือดูเส้นครับเพื่อนๆร้านนี้เขาเส้นยาวแบบนี้ เหนียวนุ่มเวลาเคี้ยวมันจะกรึดๆมันจะอร่อยๆหนึบๆเด้งๆในปากเนี่ยแหละครับเพื่อนๆและราคาเบาๆ ผมเรียกร้านนี้กันว่าบะหมี่จับกังบางกรวยครับเพื่อนๆคือทั้งให้เยอะ เส้นบะหมี่เขาไม่ได้ทำเองนะครับเขารับมาแต่เขารับ เส้นบะหมี่เกรด A อะ เอามาขายแค่ชามละ50-60แล้วดูให้เส้นฟูๆแบบนี้ เป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวที่ผมคิดถึงอันดับแรกเลยนะครับ เวลาไปกินและร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่ทำให้ผม มีกำลังใจในการทำรีวิวเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ บะหมี่เกี๊ยวจับกังบางกรวย หรือบะหมี่เกี๊ยวโบราณขนาดแท้นะครับ สามารถปักหมุดไปเลยนะครับ
ไอ้ที่ดำๆไม่ใช่ไหม้มัน
บะหมี่เกี๊ยวโบราณดั้งเดิมบางกรวยนะครับเพื่อนๆ
สมุนไพร
และสำหรับวันนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆนะครับ และก็ทางร้านด้วยนะครับ และฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ